โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมเล่นเป็นตัว โปรเฟสเซอร์เอ็กซ์ นะ ตัวล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับ โอเคครับ เกมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ แต่เข้าไปดูในคลิปกันเลยครับผมเราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ
Heroes attack!
สิ่งแรกที่ซับมันออกก็คือของซับนะ โอเคครับผม ไปเช็คป่าให้เพื่อนก่อนนะครับ อืม ไม่มีนะ ก่อนนะเผื่อเขามา อยู่ไหมอ่ะ โอเค ไม่อยู่นะ ดูเหมือนเขาจะไม่เวทในเกมนี้ โอเค น่าจะใช่ เราก็จะไปช่วยล็อกเก็ตเลยนะครับ นี่ สกิด ตีไปครับ ตีไป ทีนี้เหรอ นี่ เออเออเจ็บคอแล้ว กลับมาฮะ
Protect ally turret.
โอ้โห
Enemy hero missing.
เกือบตาย จีมานะ อืม ป้อมมา โดนป้อมตีไปหนึ่งทีดี
Enemy hero missing.
ยูนทอสเรามาช่วยละ ต่อไปอืม จีนมา จีนครับ จีน
Protect ally turret.
เฮ้ย อืม นี่มันทอสเรา เอาเรื่องนะ อืม กลับมา
First K O.
หนึ่งคิวครับผม สำหรับฮิวแมนทอสนะ มันก็ได้แอสซิสต์ไป โอ้โห เกือบไปแล้ว เมื่อกี้ควิกซิเวอร์นี่ฟิกเกอร์มาเลยนะ โอเค เราเวลสี่แล้วนะ แต่ว่าเรามีอันติเวลหก เพื่อนโดนฮะ เราเลยไปช่วย อืม กลับมา เรียบร้อยไหมสวย
An enemy hero has been defeated.
อืม จีนฟิกเกอร์ไปแล้วนะ เอามันคิดมาแบบนี้ ไม่จะรอดหรอฮะ
An enemy hero has been defeated.
โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเคลียร์เลนล่าง
Protect ally turret.
มาเลยฮอกอาย โอ้ย เย็น เพื่อนเพื่อนใจเย็นก่อนเพื่อน
An ally hero has been defeated.
ดองไปหนึ่งหนีเลยผม เอาอะไรไปสู้ฮะ
Victory streak.
โอ้ ไม่ได้
Shut down.
โอเค
Protect ally turret.
จีนคนนี้เหมือนจะเล่นเป็นนะครับผม โอ้โห
Retreat.
น่าจะชำนาญ
I must return to base.
แต่ผมวาร์ปกลับบ้านนะ ตีเอฟเฟกต์วาร์ปกดจีน อย่างสวยนะ
Only when we have achieved final.
จังหวะนี้นี่ โอ้ ฮอกอายเสียอันติแล้วนะ โอ้โห ดูไฟเราสิ อ่า ไม่
Protect ally turret.
เรียบร้อย ไฟฉันนะเพื่อน
An ally hero has been defeated.
โอ้โหเพื่อนโดนนะ
Protect ally turret.
แตกไปแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห ตีไปฮะ
Enemy hero missing.
เขาน่าจะเอาเสืออยู่นะ นั่นไง ได้ได้โอ้โห ไม่ทัน ก็เป็นแค่ผู้ป่วยนั่งรถเข็นนะเนาะ
An ally hero has been defeated.
จะอะไรไป ลาดได้
Protect ally turret.
เข้า มี โอ้โห ออกแอนติตลอดเลย แอนติทุกวินาทีเลยมั้ง มา โอ้ไม่โดน นี่ต่อไป
Reinforcements have arrived.
เฮล็อกเก็ตจีน
Retreat.
เราจะตายกันแล้วนะ โอเคกลับก่อนนะ
Retreat.
เอา มีฮิวมาไม่ต้องกลับละ
Protect ally turret.
โอเคมา ต่อไป โอ้โหอาย
Protect ally turret.
มีอันติเลย สตัน โอ้โหฮอกอายเลือดเยอะเกิน เมื่อกี้จะตายละ ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน โอ้โห
You've been defeated.
เอ้า
Victory streak.
ผมโดนอะไรตายก่อน
Shut down.
มา คีคีไปเลย
Protect ally turret.
ตัวเดียว ไม่ตาย อืม
Assemble. Assemble.
เอาติไปเลย โดนด้วย ไม่ตายไม่ตายกลับมา
Protect ally turret.
กลับมาไม่รอดเฮ้ย ไม่น่าจะรอด เพื่อนเอาอยู่เพื่อนเอาอยู่ กลับมาเพื่อนกลับมา
An enemy hero has been defeated.
อืม ตึงไว้
Double K O. An enemy hero has been defeated.
อื ม มันต้องอย่างนี้ กลับไปคีบกันนะ อืม โอเค จีนจีน โอ้ จีนแรงเกิน ยังไม่ได้ออกกันเวทเลยนะ ออกแต่ของซับ
Victory streak.
ตีก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน โอเค ตีเข้า
An enemy turret has been destroyed.
กันอีกสักรอบนะ ตีจีน โอเค สวยปะ
Victory streak.
เพื่อนจะตายนะ เฮ้ย เกือบไป เกือบตาย
The most powerful weapon.
ไม่ตายไหมเนี่ย ไม่ตายนะ โอ้เพื่อนเรานัวกันมากเลยนะ เชนวัน เชนวันนี่เพื่อนเราลัดเองเชนวันได้หนึ่งคิว
An enemy hero has been defeated. Rampage.
นะครับตายจะไปไหนอะ
Shut down.
ไม่ รอดนะ
An enemy hero has been defeated.
บอกแค่นี้
An enemy hero has been defeated.
โอ้โหเราสีเดียวกับเอนเชนวันเลยอะดูดิ
Nothing can withstand the un...
สีเหลือง เมื่อกี้กดอันตีว่าจะลาดเอา
Amazing. Ace.
ควิกซิลเวอร์มา ไม่โดนเฉย ตีเสือต่อเลยเพื่อนเสือเลย
Attack Surtur!
มาครับ ตีไป
Protect Rocket Raccoon. Protect Star-Lord.
ถ้าสามเรามันมีผลกับคีปไหม ไม่แน่ใจอ่ะ
Protect Star-Lord.
เราเห็น แอนแมนนะ
An enemy turret has been destroyed.
เดี๋ยว เรามา ทำทรงแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ นี่ ไงล่ะเอาไงกับทีมผมอะ
Nice assist.
Powerful weapon.
Incredible!
เอาดีเอาดี
Attack. An enemy turret has been destroyed.
เฮ้ย ช่วยนะนี่แตกไปดีแอนแมน
Victory streak.
สวยครับเพื่อน
I seek only justice.
My sword will cleave your
โอ เคเพื่อนเราก็เก่งเกิน
Double K O.
ฮิวแมนทอสอะอย่างตึง
Legendary! An enemy turret has been destroyed.
เราดักนะ ดักทำไมก็ไม่รู้เราไม่ใช่ตัวดัก เราก็ดัก เฉยๆตีคี ไป
An enemy turret has been destroyed.
จะเอาคี เข้าป้อมนะ ตีป้อมเลยจังหวะนี้
An enemy turret has been destroyed.
โอเค เธอเข้าบ้านเขาละ บ้านคิดว่าจะได้
Nothing can withstand the unlocked mind.
ติเลยดักไว้เฮ้ยเฮ้ย
Now.
ไม่ได้ไม่ได้นะ
I rise in
ตีป้อมหน่อยเพื่อน
claim what is
โอ้โหใจเย็นๆนี่มันคิดอะไรอะ
Nice assist.
เพื่อนเรา
Rampage. Shut down.
เพื่อนเราโดนเออ
Double K O.
โอ้โหโดนอันติจีน
You've been defeated.
เราจะมาดักกันนะ มาเลย จีนจีน
Retreat.
จีนกับแมนทิส คือเราตอนนี้เราแค้นจีนมากเลย นี่มา
Retreat.
อืมทำได้แค่นี้แหละ โอ้โหเอ็นแมนจีนเอ็นแมน อืมกระทืบเหรอ ตกใจเลย
The mind is the most powerful weapon.
ก็เยอะนะนี่อันติโอ้ สวย
An enemy hero has been defeated.
I am here to help.
เอาไงเอาไง
Nice assist. Nice assist.
แตกสามแล้วนะ
Double K O.
โอ้ยเช่นวัน
Nice assist.
ยังเอาอะ
Nothing can withstand the unlocked mind.
Double K O.
เช่นวันกับอันเนี้ยฮิวแมนทอสอะ
Legendary! An enemy turret has been destroyed.
โคตรโหด ฮิวแมนทอสโปรอีกแล้ว จบเลยละกัน โอเคครับผม เดี๋ยวเราตัดไปตอนท้ายเลยนะ และนี่ก็เป็นสกอร์ จบเกมของเรานะ เราได้ที่สองนะครับ เอ็ม วี พี คือ Human Torch นะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ